หงอาจจะเป็นแค่ผู้ชมศึกแย่งชิงเบลลิงแฮมในครั้งนี้ก็เป็นได้นะ แมนยูเปิดศึก Liverpool แย่งคว้าตัวนายทวารดาวรุ่งเบลเยียมในครั้งนี้ Liverpool มีแผนจะปล่อยตัวกองหลังฟอร์มตกเปิดทางลากแข้งใหม่เสริมแกร่งแนวรับ คล็อปต้องการจะต่อสัญญามิลเนอร์อีกหนึ่งปีในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว Liverpool มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ไม่ได้สู้ราคาในการซื้อจูดเบลลิงแฮมกองกลางเนื้อหอมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์จะถึงนี้โดยทางเดวิดเออร์สตีนนักข่าวคนดังของทาง The Atlantic รายงานข่าวนะว่า Liverpool อาจจะมีการล้มแผนหรือไม่ก็สู้เต็มตัวในการไล่ล่าเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งราคามหาศาลในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนโดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าดอร์ทมุนด์นั้นไม่มีเงื่อนไขหรือข้อบังคับใดๆที่อาจจะต้องขายเบลลิงแฮมช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้และยังไม่มีค่าฉีกสัญญาในสัญญาฉบับปัจจุบันด้วย ทำให้สโมสรดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันสามารถตั้งราคาได้ตามอำเภอใจเพราะไม่มีความกดดันใดๆให้ต้องขายมิดฟิลด์ที่มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แม้ Liverpool ไม่ได้พับโครงการในการคว้าตัวเบลลิงแฮมกองกลางที่เจเกนคอฟปรารถนาแต่ทราบดีว่าสถานการณ์ทางการเงินในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นรอง Real Madrid แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ chelsea ที่สามารถแข่งสู้ราคาให้ได้ใกล้เคียงกับที่ดอร์ทมุนด์ตั้งราคาเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรทางนี้เบลลิงแฮมย้ายจากทางเบอร์มิงแฮมซิตี้สโมสรในแชมเปี้ยนชิพมาอยู่กับดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ค่าตัวตามคาดอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่เพิ่งจะอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ช่วงเวลานั้นและปัจจุบันค่าตัวของกองกลางวัย สิบเก้า ปีรายนี้พุ่งกระฉูดขึ้นไปประมาณราว สี่ เท่าแล้วในขณะนี้ โดยแมนยูและก็ Liverpool กำลังจับตามองสถานการณ์ของแบรด เฟชบูเกนนายทวารดาวรุ่งของอันเดอร์เรชและอาจจะยื่นข้อเสนอเข้าร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โดยผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบ ปีถูกเรียกติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในสัปดาห์นี้สำหรับการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่จะมาถึงซึ่งทางแฟรบุงเกนเพิ่งจะลงเฝ้าเสาให้กับทางอันเดอร์เรช ยี่สิบสี่ นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากทาง อาร์ เอ็น เอ ซี เบรดาสโมสรจากดัชและก็มีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่เขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยูและก็ Liverpool โดยเอริกเชนฮากและก็ทางเจเกนคอฟต่างชื่นชมในฝีมือของเจ้าหนูรายนี้ตามการรายงานจากทาง เอช แอล เอ็น สื่อจากเบลเยียมซึ่งทางเบิร์นลีย์เคยพยายามจะเซ็นสัญญากับทางแฟรบูเกนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่ทว่าอันเดอร์เรชปฏิเสธการทาบทามจากฝูงเดอะแชมเปี้ยนชิพทั้งที่ทางเฟรบูเกนไม่ใช่ผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวที่ทางแมนยูและก็ Liverpool แย่งคว้าตัวโดยทั้งสองสโมสรมีข่าวเชื่อมโยงกับทางกราบี้เบกาเพลย์เมเกอร์ของเชลตาบิโก้ด้วยเช่นเดียวกันนะ โดย Liverpool สโมสรดังแห่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาว่าเตรียมพิจารณาปล่อยตัวโจเอลมาติฟเซนเตอร์ฮาล์ฟมากประสบการณ์ชาวแคเมรูนจากทางถิ่นแอนฟิลด์หลังจากฤดูกาลนี้โดยปัจจุบันมาติฟถูกลดบทบาทลงไปเป็นตัวเลือกรองจากทางเวอร์จิลฟันไดและก็อิบราฮิมาโกนาเต้รวมไปถึงโจโกเมสและดูเหมือนว่าอนาคตของเจ้าตัวกับ Liverpool เนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนอย่างหนักในครั้งนี้ ขณะเดียวกันในช่วงหลังดาวเตะวัย สามสิบ ปีรายนี้นะฮะก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาโดยตลอดสภาพร่างกายเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกแล้วซึ่งทำให้ทางเจเกนคอฟกุนซือ Liverpool อาจตัดสินใจขายมาติฟออกไปและก็มองหากองหลังสายเลือดใหม่เข้ามาทดแทนโดยมาติฟยังเหลือสัญญากับทาง Liverpool ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ โดยมีการรายงานข่าวว่าในช่วงซัมเมอร์นี้หงส์แดงเตรียมจะปล่อยตัวเขาออกไปในราคาประมาณ สิบ ล้านปอนด์เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียอดีตแนวรับชาเก้ศูนย์สี่ไปแบบฟรีๆสำหรับมาติฟแล้วลงเล่นกับทาง Liverpool ไปรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เกมและก็ถือเป็นคีย์แมนในยุครุ่งเรืองของเจเกนคอฟอย่างแท้จริง ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวว่าเจเกนคอฟผู้จัดการทีม Liverpool กระตือรือร้นที่จะเก็บเจมส์มิลเนอร์แข้งสารพัดประโยชน์ให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าโดยแข้งในวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยได้รับการคาดหมายว่าจะออกจากทีมไปหลังจากที่สถานะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นอย่างไรก็ตามด้วยประสบการณ์และก็อิทธิพลในห้องแต่งตัวเป็นสิ่งที่นายใหญ่ชาวเยอรมันนั้นมองว่ามีคุณค่าและมีความสำคัญกับสโมสรและเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากสูญเสียไปจากการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยนะว่าครอปต้องการต่อสัญญากับมิลเนอร์ให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้ว่าจะไม่ได้ลงสนามบ่อยนักก็ตามที จูเลียนวอร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬาของ Liverpool จะย้ายไปทำงานในบทบาทเดียวกันให้กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยอดทีมแห่งลีกดัชหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งวอร์ดในวัย สี่สิบเอ็ด ปีได้เคยประกาศอำลา Liverpool หลังจบฤดูกาลนี้ไปแล้วหลังเจ้าตัวนี้ได้เข้ามาแทนที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและก็อยู่เบื้องหลังการเซ็นสัญญาลุยส์ดิอาซและก็ดาร์วินนูเยสในช่วงที่ผ่านมาทั้งล่าสุดที่สื่อดัชรายงานข่าวว่าวอชได้ตอบตกลงที่จะไปร่วมงานกับอาแจ็คหลังอำลา Liverpool แล้วหลังได้พูดคุยกับทางเอ็ดวินฟานเดอร์ซา ซี อี โอ ของอาแจ็คไปในหนล่าสุดโดยเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายไปทำงานอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ถึงนี้ มิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะฮะปราการหลังวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวดัตช์ของวอล์ฟบวกสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นหนึ่งในนักเตะกองหลังที่หงแดง Liverpool ให้ความสนใจในการดึงมาเสริมแนวรับสู้ศึกในฤดูกาลหน้าโดยสื่อเยอรมนีรายงานข่าวว่า Liverpool นั้นกำลังมองหากองหลังอายุน้อยเพื่อจะมาช่วยทดแทนเฟอร์จิลฟันได และก็ช่วยอัลมาติฟที่อายุเริ่มมากขึ้น ขณะที่โจโกเมสเองก็มีฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ ฝากความหวังจริงจังไว้ไม่ได้ทางนี้ Liverpool ได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มของฟันเดอร์เฟนถึงขอบสนามมาแล้วหลายนัด และมองว่ามีศักยภาพในการก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังชั้นนำได้ อย่างไรก็ตามฟันเดอร์เฟนยังคงมีสัญญากับทางวอล์ฟบวกยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เพราะเพิ่งจะเซ็นกันไปไม่นานเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งหาก Liverpool ต้องการได้ตัวจริงๆ พวกเขาต้องกล้าทุ่มข้อเสนอระดับไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ถึงทำให้วอล์ฟบวกใจอ่อนได้สำหรับทางฟันเดอร์เฟนนั้นก่อนจะมาอยู่กับทางวอล์ฟบวกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเป็นเด็กปั้นก่อนจะก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่กับทางโวเล่นดัมสโมสรในบ้านเกิด และเคยมีประสบการณ์การลงเล่นกับทางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้ว หก นัดด้วยกันในครั้งนี้ ลามี่ อับบาส เอเจนต์ส่วนตัวของ Mohamed Salah ดาวยิงตัวเก่งของแดน Liverpool ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องทีมชาติอียิปต์นะฮะ ต้องการจะย้ายออกจากทางทีมซัมเมอร์นี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเพิ่งจะมีข่าวนักฟุตบอลอาฟุชแมคคาโต้รายงานข่าวว่าซาร่านั้นได้เปิดทางให้ตนเองได้ย้ายออกจากทางถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ ตามโรเบโต ฟิเมโนที่ประกาศอำลาทีมไปก่อนหน้านี้ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่สเปนมากกว่าฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามไม่ต้องรอให้ข่าวลือถูกไปมากกว่านี้ ถูกลือไปมากกว่านี้ ล่าสุดทางอาบาสได้ออกมาเคลียร์เรื่องนี้ผ่านสื่อ เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด คุณไปได้ข่าวพวกนี้มาจากไหน ในเมื่อทั้งตัว Mohamed Salah และก็ผมเนี่ยไม่เคยได้พูดถึงมันเลย ได้โปรดบอกเราด้วยนะทางนี้ทางสัญญาของซาร่ากับทาง Liverpool ยังคงเหลืออีกยาวถึงปี สองพันยี่สิบห้า และก็มีการประเมินว่าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริง ค่าตัวน่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยนะ โดยทางโคเซ่ เอนริเก้ อดีตกองหลัง Liverpool เอ่ยเตือนเจเกนคอปและก็ทีมสรรหานักเตะของหงส์แดง Liverpool ซัมเมอร์ที่ถึงนี้หลังจบฤดูกาลนี้จำเป็นจะต้องมีการเสริมทัพตำแหน่งแบ็คขวา ภายหลังมาตรฐานของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ก็ไม่ได้มีตัวตายตัวแทนที่ดีพอ ซึ่งอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์สร้างชื่อติดลมบนจนถูกเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีสุดหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในยุคปัจจุบัน ครั้งนั้นฟอร์มการเล่นของเขาก็ดูดรอปลงไปพอสมควรในช่วงซีซั่นนี้ และที่สำคัญก็คือคล็อปเองไม่มีตัวเลือกรองที่ดีพอในตำแหน่งนี้จะต้องโยกเซนเตอร์แบ็กบางคนออกไปเล่นแทนเมื่อทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่พร้อม ทางนี้อันที่จริงแล้ว Liverpool ก็มีแบ็กขวาสำรองอยู่หนึ่งรายก็คือเควินแรมเซลแรมซี่ที่ซื้อมาจากทางอาเบอร์ดีนเมื่อซัมเมอร์ก่อน แต่แข้งสกอตติชวัย สิบเก้า ปีก็เจอปัญหาบาดเจ็บอยู่เป็นระยะซีซั่นนี้ได้ลงไปเล่นแค่สองนัดเท่านั้น ล่าสุดทางเอนริเก้นะฮะผมฐานะแบ็คขวาตัวเก่าของหงแดง ให้ทัศนะเลยนะว่า Liverpool อยู่ในจุดที่จำเป็นมากต่อการซื้อแบ็คขวารายใหม่ เพราะเทนเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถเล่นตรงนั้นได้ และมันสำคัญที่ต้องมีนักเตะที่สามารถแย่งชิงตำแหน่งกับเขาภายในทีมได้ เควิน แรมซี่ยังเด็กมากเกินไปแถมยังบาดเจ็บ ยิ่งทำให้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จำเป็นต้องมีการแข่งขันตำแหน่งของเขา แต่คุณไม่อาจจะกล่าวโทษเขาได้ ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในแบ็คขวา ที่ดีที่สุดในโลกในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เลยนะ ซึ่งอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไม่ได้ลืมหรอกนะว่าตำแหน่งนี้ต้องเล่นอย่างไร เขาอาจจะไม่ใช่กองหลังระดับโลก แต่เขาคือฟูลแบ็กระดับโลก บางทีอาจจะดีที่สุดที่ทำไป ถ้าไม่ใช่ท็อปทรี เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี แต่ได้แชมป์ทุกอย่างมาแล้วกับ Liverpool ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะเขาสบายเกินไป และรู้ว่ารู้ว่าไม่อย่างไรก็ตามเขาก็จะเล่นเสมอ ดังนั้น Liverpool ต้องซื้อตัวใหม่ สร้างการแข่งขันให้เขาเหมือนที่โรเบิร์ตสันมีซิมิคัสอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ